ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าพี่จะมารีวิวกิจกรรมตัวใหม่นะครับและเป็นกิจกรรมที่จะเข้าไทยด้วยนะครับเพราะว่า 1 ปีจะมีแค่ครั้งเดียวนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมเพชรม่วงนะครับพี่บอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมเพชรม่วงนะครับ1ปีจะมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับและแต่ละปีนะครับจะอัปเดตเข้ามาแน่นอน 100%นะครับเนาะและปีนี้นะครับก็ของใหม่เยอะแยะมากมายนะครับทุกคนและพี่จะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าปีนี้ยังไม่ได้อัปเดตเข้ามาแล้วครับและพี่จะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างสำหรับของใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของชุดฟรีนะครับหรือว่าของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าทุกคนสามารถแลกได้แบบฟรีๆนะครับเพียงแค่เราหาโทเค็นเพชรม่วงนะครับเพื่อมาแลกแบบฟรีๆนะครับทุกคนเพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถรับได้แล้วนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมเล่นโคตรง่ายนะครับเนาะและกิจกรรมนะครับเนาะก็คือเป็นกิจกรรมที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมนะครับที่หลายๆคนนะครับเนาะต้องได้รู้นะครับเนาะเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่แบบว่าทุกคนจะได้เล่นนะครับเนาะเพราะว่าหลายๆ คนไม่รู้นะครับเวลาอัปเดตกิจกรรมเข้ามาก็คือพลาดกันหมดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพี่จะรีวิวแบบละเอียดให้ดูแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมเล่นแบบไหนอะไรไงนะครับแล้วก็ไอเทมมีอะไรบ้างนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นคลิปที่ดีแล้วกันนะครับในอีกหนึ่งคลิปนะครับก็ถือว่ารีวิวก่อนเข้าไทยแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับจะเข้าไทยแล้วนะครับเนาะอีกไม่นานนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเซิร์ฟนอกเริ่มอัปเดตหรือว่าเริ่มทยอยอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟนอกนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าคลิปนี้ทุกคนไม่ควรพลาดแล้วกันนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมเพชรม่วงนะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมที่แบบว่าหลายๆ คนต้องรู้นะครับทุกคนนี่เลยครับสำหรับมือใหม่ยังไม่รู้นะครับก็กิจกรรมเพชรม่วงมันจะเป็นกิจกรรมประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่แบบว่าทุกคนจะได้เล่นนะครับถ้าไม่เล่นก็คือจะเสียดายมากๆนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับปีนี้มีของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับและมีชุดด้วยนะครับที่เห็นบวกเพชรเข้าไปนะครับก็แสดงว่าเราจะได้เสีย 9 เพชรนะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับวันที่อัปเดตเข้ามาเดี๋ยวพี่เติมเพชรให้ละกันนะครับเนาะสำหรับ 9 เพชรนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่แจกเยอะแน่นอนนะครับเนาะจำคำพี่ไว้เลยนะครับว่าแจกเยอะแน่นอนนะครับวันที่อัปเดตเข้ามาเดี๋ยวพี่เติมเพชรให้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน 100%นะครับทุกคนก็คือแต่ละชุดที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะเราสามารถแลกได้ทั้งหมดเลยนะครับชุดที่แบบว่าเราสามารถแลกได้นะครับต้องมี 9 เพชรนะครับเนาะเรียกได้ว่าก็คือ 1 ชุดต่อ 9 เพชรนะครับเนาะประมาณนี้ดีกว่านะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับโทเค็นก็ไม่ได้หาง่ายอะไรขนาดนั้นนะครับไม่ใช่ว่าเห็นชุดประมาณนี้ผมจะแลกเอาทั้งหมดเลยนะครับก็คือไม่ได้นะครับก็เรียกได้ว่าเพชรนะครับเนาะสำหรับเพชรม่วงนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าหาไม่ได้ง่ายนะครับเนาะก็คือบางซีซั่นอัปเดตเข้ามานะครับหรือว่าบางปีอัปเดตเข้ามานะครับหาได้สุดๆก็เรียกได้ว่าประมาณ 400 กว่าๆหรือว่า 500 ประมาณนี้นะครับเนาะก็คือแบบว่าหายากมากๆนะครับสำหรับเพชรม่วงนะครับไม่ใช่เพชรจริงนะครับทุกคนก็เป็นโทเค็นเพชรม่วงนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับมีให้เราแลกเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าปีนี้นะครับเนาะมีให้แลกเยอะมากนะครับและเป็นกล่องต่างๆนะครับเนาะก็มีให้แลกเยอะมากนะครับสกินปืนถาวรมีนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสกินปืนถาวรนะครับเนาะได้ใช้เพชรม่วงเยอะมากๆเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่า 900 กว่าเพชรม่วงเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นเซิร์ฟจริงเลยนะครับเนาะไม่ใช่เซิร์ฟ beta ไม่ใช่เซิร์ฟอะไรเลยนะครับเรียกได้ว่าอัปเดตเข้ามาเซิร์ฟนอกแล้วก็มารีวิวให้ดูเลยนะครับเป็นเซิร์ฟจริงๆเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสกินปืนนะครับเนาะก็มีตั้งแต่ AW นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ AN นะครับเนาะปืนทอมสันนะครับเนาะมีแต่สกินโหดๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะแล้วก็ฟาร์มาร์นะครับเนาะปืนมินินะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนก็คือมีทางด้านของกอชานะครับเนาะแล้วก็ AC 80นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของปืนนะครับเนาะในส่วนของต่างๆนะครับที่แบบว่าเด็กเข้ามานะครับเนาะแล้วก็มีเคียวมีคาตานะแน่นอนนะครับเนาะถ้าคนไหนถามถึงนะครับก็มีแน่นอน 1000% นะครับทุกคน และก็ยังไม่หมดเท่านี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะไม่ควรพลาดเหมือนกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวรีวิวให้ดูแบบละเอียดแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเนาะที่ทุกคนเห็นกันนะครับก็คือจะอัปเดตเข้าไทยนะครับเนาะและอย่างที่พี่บอกนะครับว่าแต่ละเซิร์ฟไม่เหมือนกันนะครับเวลาอัปเดตเข้าไทยไอเทมอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่การเล่นเหมือนกันแน่นอนนะครับเนาะการสะสมเพชรม่วงเพื่อมาแลกอะไรประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็เหมือนกันแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็มีทางด้านของเคียวมาเชเต้มีกระทะนะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของไม้เบสบอลมีระเบิดนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับกองปืนต่างๆนะครับที่แบบว่าสามารถแลกได้นะครับเนาะตัวละครก็มีนะครับเนาะเรียกได้ว่าตัวละครนะครับมีทุกตัวแน่นอนนะครับอยากได้ตัวไหนอะไรไงนะครับเนาะก็มีทุกตัวเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับมีทั้งตัวเก่ามีทั้งตัวใหม่นะครับเนาะเลือกแลกได้เลยนะครับอยากได้ตัวไหนอะไรไงนะครับเนาะก็มีแน่นอนนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและสัตว์เลี้ยงก็เหมือนกันนะครับเนาะขาตัวไหนไปนะครับเนาะก็มีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับรวมถึงท่าทางด้วยนะครับสำหรับท่าทางก็มีเหมือนกันนะครับเนาะมีตั้งแต่ท่าทางยกเวทนะครับเนาะแล้วก็มีตั้งแต่ท่าทางนะครับที่แบบว่าหลายๆคนอยากได้ด้วยนะครับเนาะก็คือท่าทางจุดนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นท่าทางที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากได้นะครับและหลายๆคนนะครับก็มีแล้วนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าเราไปซื้อนะครับเนาะเราจะได้เสียตังค์นะครับเรียกได้ว่าประมาณ 599 เพชรหรือว่า 699 เพชรเลยนะครับเนาะถ้าทางแบบนี้มันแพงนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับได้เสียเพชรเยอะมากๆนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้นะครับเนาะในส่วนของท่าทางแบบนี้นะครับเนาะก็จะได้แน่นอนนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของท่าทางที่แบบว่าสามารถแลกได้นะครับแต่ทุกอย่างนะครับที่สังเกตมานะครับก็เรียกได้ว่าได้เพิ่มเพชรนะครับเนาะพูดง่ายๆก็คือทุกคนได้เติม9เพชรนะครับเนาะเพื่อแลกนะครับทุกคนก็ถือว่าประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมประมาณนี้นะครับมีเพชรม่วงแล้วก็มีทางด้านของเพชรจริงนะครับเนาะประมาณ9เพชรทุกอันเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าท่าทางนะครับเนาะมีเยอะมากมีกระเป๋ามีร่มนะครับเนาะแล้วก็มีบัตรเปลี่ยนชื่อด้วยซีซั่นนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสายบัตรเปลี่ยนชื่อไม่ควรพลาดนะครับทุกคนและก็ยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามีเยอะมากๆนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจริงนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าไม่ควรพลาดนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมดีๆหรือว่าอยากเล่นกิจกรรมฟรีๆประมาณนี้นะครับก็เตรียมตัวได้เลยนะครับเนาะกิจกรรมนะครับจะเข้ามาแน่นอนนะครับเนาะก็คือเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยแน่นอน 1000% นะครับเนาะหมื่นล้านเปอร์เซ็นต์ก็ยังได้เลยนะครับทุกคนก็พี่บอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะไม่ใช่อัปเดตเข้ามานะครับก็คือดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับน้องก็ไม่ต้องเสียตังค์สบายไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับทุกคนสำหรับนี้นะครับเนาะพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับทุกคนสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย